สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เราว่าจะไม่ทำคลิปนะ ตอนแรกกะว่าจะถอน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 แล้วก็ จะเอาไป ขยายลงกระถางไง อันนี้เขาเขาลงดิน กระชายนี่กินดีมีประโยชน์นะจ๊ะเขามีสารที่ต้านเชื้อไวรัสในช่วงที่เป็น โควิดระบาดเห็นไหมเขาเอากระชายไปปั่น เขาไปเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะถอน เพราะว่าเราจะให้ต้นมะเขือนี่โตด้วย ใบเขาบัง เอายอดอ่อนๆไปกินได้นะ พวกยอดอ่อนๆเขาเนี่ยเอาไปกินส้มตำน้ำตกซุปหน่อไม้ เห็นไหม ระยะเวลาการลงหัวของเขาประมาณแปดเดือนขึ้นไปนะจ๊ะ หลายคนยังไม่รู้ คือปลูกไปแล้วกว่าจะได้กินหัวนี่ประมาณแปดเดือน แปดเดือนนี่ลงหัวแล้วแปดเก้าเดือน เอาละถอนแล้วนะ อุ้ยตายแล้วพี่หอยทาก อุ้ยตายแล้วอุ้ยเต็มสวนไปหมดแล้ว อืม พวกเรานะปลูกแบบปลอดสารอึ๊บ มันทำใจเรื่องนี้อยู่แล้วพวกเราอ่ะ อันนี้อ่ะอันนี้ถอนอะไรมันเนี่ยโอ้ยถอนของคุณหน่อยมาด้วยนะว่ะ นี่ของคุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมนะจ๊ะ อืม เนี่ยหูเสือนี่ก็ได้ เนี่ยช่วยต้านไวรัสได้ พวกนี้เอาไปผัดกับ ใครที่เป็นไข้หวัดเนี่ย เอ่อไปผัดใส่หมูสับแล้วก็กิน ดีขึ้นเลย ลองดู เดี๋ยวจะเอาของคุณหน่อยเนี่ย ใครสนใจต้นไม้ก็ไปที่ช่องบ้านไร่องพยอมกันนะจ๊ะทุกคน เนี่ยหูเสือนี่ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยนะ ตัดแล้วก็จิ้ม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 พี่หนุ่ยเอาเนียมหูเสือเปล่า เนียมหูเสือ หาข้อมูลได้มีประโยชน์ เนี่ยเอากิ่งไปตัดตัดทิ่มทิ่มเลยพี่หนุ่ย หาข้อมูลได้ อึ๊บ เอาไปตัดตัดแล้วก็จิ้ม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 นะกิ่งเขาเนี่ยเห็นไหมเห็นไปกิ่งป่ะ อ่าเนียมหูเสือ มัน มีฤทธิ์ช่วยต้าน ไวรัสได้ดีมากเลย เฮ้ยดูดู ดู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 เธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ คือคนที่ปลูกแบบปลอดสารอันนี้เป็นมะยมที่เราตัดยอดมาปักชำหลายคนรู้แล้วนะว่ายอดมะยมสามารถตัดปักชำได้ แต่หลายคนก็ยังไม่รู้เช่นกัน เพราะฉะนั้นลองดูนะจ๊ะแต่บางคนก็ติดหลายกิ่งนะบางคนก็ไม่ค่อยติด <laughs> มันแล้วแต่ความสมบูรณ์ของกิ่งพันธุ์แล้วก็ดินไม่เป็นกรดเป็นด่าง เนี่ยเอาออกให้หมดเลย เดี๋ยวเราจะ อุ้ยตายแล้วเต็มไปหมดเต็มคาราเบลเลยเต็มคาราเบล จะเอาไปปลูกหม่องไหนดีอันนี้ก็กระชายเช่นกัน นี่ก็กระชายนะ เดี๋ยวเราจะให้เขาโดนแสงไงให้มะเขือ เราเอามาโรยไว้จำไม่ได้หรอกว่ามะเขืออะไรเหมือนกัน ชอบเด็ดมะเขือ ที่เขา แก่ๆไงแล้วมาโรยๆหวานๆเนี่ย อู้น้อยหนาน้อยหนาต้นนี้ยังไม่รู้น้อยหนาอะไรแต่โตดี ใบน้อยหนาเนี่ยเอาไปหมักทำน้ำน้ำยา กำจัดแมลงนะกำจัดเลยนะฆ่าเลยนะขนาดเหายังตายหมดหัว เนี่ยตัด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  แล้วก็เอาไปหมัก เอ่อใบน้อยหนากับเอ่อใบขี้เหล็กเนี่ยสองตัวนี้แหละที่จะกำจัดแมลงฆ่าแมลงกำจัดปลวกได้เป็นอย่างดี เฮ้ยยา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 ย ยายอุ้ยแม่แม่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำ แม่ก็ต้องระวังเรื่องขา เพราะว่าเรา เอ่อ จะต้องคอยดูแม่ มีอาเฮียช่วยซื้อคงซื้อของมาให้กิน อาเฮียจะเป็นคน หาอาหารมาป้อนพวกเรา <laughs> เราก็อยู่กับแม่สองคนไงคอยดูกันไป ดูแม่ไปจนกว่า ไม่รู้ว่าตายจากกันไปข้างหนึ่ง พวกเรานะดูแลพ่อดูแลแม่ดูแลคนแก่เฒ่าชราก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีๆให้ร่างกายแข็งแรงด้วยเพราะว่า ในการที่เราดูแลแม่ตัวเราเองก็ต้องแข็งแรงนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูอะไร ไหนๆก็ไหนๆละ อุ้ย เป็นไงจ๊ะ ถั่วฝักยาวสีแดง มา ติดเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเลย อุ้ยว่าจะทำคลิปสั้นๆซะหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วลากวันนี้เลยโอ้ อกสาวชาวสวน <laughs> ร้องกันได้หรือยังจ้าเด็กๆสงสัยเด็กๆจะร้องเพลงนี้ก็ได้หมดแล้วทุกคน ถั่วฝักยาวเห็นป่ะเดี๋ยวเราเก็บไอ้ตัวนี้ไว้ เก็บไว้ อันเนี้ยเอาไว้ เห็นป่ะ เอาไว้ทำขยายพันธุ์ต่อนะ อันนี้ของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมเช่นกัน บอระเพ็ดปลูกเอาไว้พวกพืชผักขมๆเนี่ย ไปอ่อนเนี่ยเอาไปกินส้มตำราดน้ำตกได้นี่ ขมหน่อยคนที่กินขมเก่งๆนะร่างกายจะมีภูมิต้านทานแข็งแรงที่ดีมากเลย อันนี้ชมจันทร์เอาเม็ดมาเพาะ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 หวานๆไว้ ชมจันทร์ กินดีนะชมจันทร์เนี่ย เขาจะทำให้ เอ่อขับถ่ายดี ถั่วฝักยาวสีแดงของน้องจี๊ดนะเนี่ยของช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ เดี๋ยว ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเราพา อึ๊บ เพิ่งรดน้ำ ไอ้นี่ก็ยังไม่ได้เก็บ ไหนๆก็ไหนๆแล้วพาหน่อยพาทัวร์หน่อยนะเออ เผื่อจะมีอะไรที่มันอัปดงอัปเดตบ้าง นี่ ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อันนี้คือฟูหมักหมักชอย ผักโขมเบตงนะจ๊ะทุกคน เนี่ยรอเดี๋ยวเขาจะเป็นเมล็ดพันธุ์ อันนี้เราเอาไม้มาปักให้แล้ว คือเราถ่าย ถ่ายลงช่อง เอ้ยยังไม่เอาขึ้นปกกันเนี่ย เดี๋ยวต้องเอาขึ้นปกคลิปหรือต้องทำคลิปสั้นนะ short video นะ เอ ไอ มันก็แปลกๆนะ เอ ไอ บางทีมันก็ลืมดึงลิงก์ของเราไปอ่ะ มันทำให้หลายคนไม่เห็น ไม่เห็นลิงก์ อันนี้พริกขี้หนูนะจ๊ะ พริกขี้หนู ถ้าเห็นใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย ใบใหญ่ๆแบบนี้คือพริกขี้หนู เข้าใจใช่ไหม ต้นพริกเนี่ยมันจะแยกได้ก็คือ ถ้าเป็นพริกขี้หนูเขาจะใบใหญ่ สังเกตง่ายมาก นอกนั้นก็ ใบเล็กๆก็เป็นพริกชี้ฟ้า เดี๋ยวกัน อันนี้เลื้อยมานี่ เลื้อยมานี่ เดี๋ยวของคุณหน่อยเดี๋ยวเราจะทยอยตัด เอาไปหมัก เนี่ยตัดกิ่งปักชำได้ด้วยบอระเพ็ดน่ะ ตัดกิ่งแล้วทิ่ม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 ติดด้วยนะ เอ้ย เอาอีกสักหน่อยดีไหม เนี่ย ถ้าเห็นเขาโทรมๆแสดงว่าเขาลง อุ้ย หอยเวียนเยอะ เห็นเขาโทรมๆแสดงว่าเขาลง ลงหัว เข้าใจป่ะ ตอนแรกเราไม่รู้เรานึกว่าตายไง แต่แม่บอกว่า โอ๊ย ถ้ามันเหี่ยวๆโทรมๆมันลงหัว ขุดมาก็เจอหัว คือถ้าปลูกครั้งเดียวเนี่ย เราจะเก็บกินได้ตลอดเลยนะ เดี๋ยวพอถึงฤดูฝนเขาก็จะงอกมาอีก หลายคนก็ไม่รู้นึกว่าตาย ฮะ พอเหี่ยวๆโทรมๆเงี้ย โทรมเหี่ยวไป หลายคนนึกว่าตายแต่จริงๆไม่ใช่ เขาลงหัว เพื่อที่จะแตกขึ้นมาใหม่แบบนี้ อืม เดี๋ยวพาไปดูนู่นก่อน เฮ้ยพี่ท่อม เห็นพี่ท่อมแล้วคิดถึงน้องบีไหมช่องแม่บีปลูกผัก ใครสนใจพวกกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผัก ขนมขนมอะไรเงี้ย เออ ไปดูไปดู น้องบีอย่างขยันเลย พวกเรานี่ขยันทำมาหากินนะ <laughs> ไม่ขยันก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ขยันก็ไม่มีเงินไม่มีค่าน้ำค่าไฟดิ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย อ่ะ พลูแม่ พลูแม่ เลื้อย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  อ่ะ ขี้เหล็ก ขี้เหล็ก ปลูกเอาไว้ อันนี้เป็นย่านางนะ เดี๋ยวก่อนให้ดูอ่ะ มันนี่ใบย่านางนะ เขาพันอยู่ อันนี้พลูแม่ พลูแม่ก็พันอยู่ นี่นี่ พลูแม่เริ่มหายใจแล้วเพราะเราตัด ตัดเอาใบ เอาใบชะพลูออกไปบ้างไง เขาสูงแล้วเขาบังแสงไง อันนี้ก็กระชายนะจ๊ะ เนี่ยกระชาย นี่ที่เราปลูกเอ่อ อะไรนะ ปูเล่ไว้แล้วมัน ไม่งอกเลยเลยเอามะเขือมาโรยไว้ก็ยังไม่รู้อะมะเขืออะไร โรยไว้แล้วลืมไม่จำด้วย ปูเล่ไม่งอกไม่ขึ้น ไม่ใช่ โดนหอยทากกินแล้วก็ยุบตายไป อันนี้ของนุ่งหนวด นี่มัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุอินนะจ๊ะใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกคน นี่น้องหนวด ไปติดต่อหาซื้อต้นมงต้นไม้อันนี้เป็นหม่อนดำออสตุรกีของน้องหนวดที่เราขยายจากการตัดกิ่งปักชำ นะ เนี่ย ตัดกิ่งปักชำติดยากแต่ก็ติดง่ายกว่าไต้หวันสตรอเบอรี่ คะน้าเม็กซิโกอยากให้ทุกคนปลูกเพราะเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้เพราะเขามีไซยาไนด์ไงตัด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 สับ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 ทุบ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 แช่น้ำไว้นะ แช่น้ำไว้หนึ่งคืนแล้วเอาน้ำไปฉีดพ่นน่ะ เอาไปฉีดพ่นไล่แมลง มดมดตายหมด เขามีสารพิษ อันนี้ข่าข่านี่ต้นข่านะเนี่ย เนี่ยต้นข่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะเก็บ ตำลึงไป ทำต้มจืดให้แม่ บ้านเรามีผักพืชผักตำลึงหวานตำลึง เถา แม่กินแล้ว นี่ปลอดสารพิษ ข่าข่า ว่าจะขุดข่าไปขยายซะหน่อยเดี๋ยวก่อน ยังไม่ได้ถ่ายพวกข่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชัดๆหน่อยว่ามีต้น เออเอาเม็ดของไอ้นี่มาไว้ ในหนาเอามาหวานๆไว้นะเอาไว้ทำน้ำหมัก ไล่แมลงได้เป็นอย่างดีนะ เดี๋ยว ข่าข่าข่า เดี๋ยวจะขุดข่าเอาไป ปลูกย้ายไปหน้าแถวหน้าบ้านหาหม่องก่อนหม่องไม่มีเลย อันนี้ ของพี่ฝนพี่กบนะฮะนี่มะนาวแป้นชฎาพรนะจ๊ะประวัติความเป็นมาก็คือเราไปกินอาหารกันที่บ้านแม่แขกไง พอไปกินอาหารบ้านแม่แขกแล้วพี่ กบก็เอามะนาว ที่ เขาเรียกอะไรน่าจะเป็นมะนาวน้ำผึ้งอย่างที่พี่ติ๊ดบอกนะพี่ติ๊ดพี่สุปราณีวรกากิจ พี่ฝนพี่กบก็ เราให้นารอนให้สองวันแกะเอาเมล็ดมาให้เราแล้วเราก็เอามาเพาะ นี่พี่ฝนพี่กบโตดีไหมจ๊ะพี่ฝนพี่กบ พี่ฝนพี่กบของชฎาพร <laughs> พี่ฝนพี่กบของชฎาพร น่ารักพี่กบกับพี่ฝนเนี่ย เป็นพี่ที่น่ารักอ่ะเออ นี่นี่รอนะจ๊ะรอ รอมะนาวแป้นชราพร ก็พี่ฝนกับพี่กบเขาจำชื่อไม่ได้ใช่ป่ะว่าเป็นมะนาวอะไรเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นแป้นชราพร เนี่ยเราสามารถตัดเขาให้เนี่ยเพราะจากเมล็ดนะเนี่ย เราสามารถตัดออกไปประมาณนี้ได้ให้เขาแตกใหม่เพราะว่ากิ่งเขายังเล็กๆอยู่เห็นไหม เนี่ย ก็ไม่เล็กนะอุ้ยรากลอยแล้วนี่ว่าเดี๋ยวต้องเอาดินมากลบให้นะเนี่ย ปลูกพืชผักอย่าให้รากลอย นะจ๊ะเดี๋ยวเอาดินมากลบให้เพราะเรา ปลูกไว้ในกระถางแล้วรากลงดินไปแล้ว ด้วยธรรมชาติของเขา ต้นพืชเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะขยายตัวพอขยายตัวเสร็จแล้วอะไรหรือเปล่า กระถางมันจะแตกเอง เออ อุ้ยเดี๋ยวต้องเอาดินมากลบอย่าลืม ต้องไม่ลืม เนี่ยขี้เหล็กที่ปลูกเอาไว้จำเป็นต้องปลูกไว้ขี้เหล็กน้อยหนาพวกนี้เอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ นี่เอาไปกินเอาไปแกง แกงขี้เหล็กก็ได้ เอ ไอ มันไม่ให้บางทีมันก็เพี้ยนนะแต่ช่องอื่นทำไมได้แบบขี้เหล็กเฉยๆเนี่ย เอ ไอ มันแบบว่าแจกใบเหลืองเลย มันผิดตรงไหนอะขี้เหล็กเนี่ย เลยต้องปรับเปลี่ยนเป็นต้นขี้เหล็กมันถึงจะให้ใบเขียวให้ไฟเขียวเราเนี่ย คือถ้ามันแจกใบเหลืองเราเราไม่ได้เงินนั่นนะคลิปนั้นน่ะ คลิปที่มันแจกใบเหลืองเราจะไม่ได้เงิน พวกเรารู้อยู่เดียอยู่คนที่เปิดสร้างรายได้จะรู้ดีว่าถ้าเป็นคลิป โดนแจกใบเหลืองของพี่ยูเนี่ยมันจะไม่มีโฆษณาวิ่งเข้า โอ้ยงามดีเนี่ยตัดยอดไปปักชำ นี่นี่นี่ ตัดยอดเอาไปทิ่ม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 นะเนี่ยขยายได้อีกตั้งหลายต้นนะ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ยอดมะยมเนี่ยตัดกิ่งแล้วทิ่ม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 ไป อันนี้ก็ต้องปลูกไว้ หนานเฉวยอันนี้ของพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยให้มาเนี่ย ตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายอยากให้ทุกคนหามาปลูกเพราะว่าพวกนี้เป็นทำน้ำหมักไล่แมลงได้เป็นอย่างดี ทำหาพืชที่ปลูกไล่แมลงแล้วก็พืชที่สำหรับกำจัดแมลงอ่ะ ไอ้พวกไล่แมลงสำหรับคนที่ทำมะทำโมเขาไม่อยากฆ่าสัตว์อ่ะ เออ เนี่ยจะเอาไปปลูกหม่องไหนไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้ตะลิงปิง เดี๋ยวก่อนคนที่ตามคลิปเราจะรู้ดีว่า เมื่อก่อนเนี้ยตะลิงปิงต้นเนี้ยมันจะมีแมลงหวี่ขาว บินว่อนเต็มไปหมดเลยคือเขย่ามาโอ้โห แมลงหวี่ขาวเป็นตัวพาหะนำเชื้อไวรัส มาทำให้ต้นพืชของเราเป็นโรค แล้วก็เหี่ยวเฉาตายเพราะฉะนั้นการกำจัด แมลงหวี่ขาวง่ายมากเลย <laughs> นี่ เอาพืชผักขมๆเนี่ยเด็ดเนี่ยของพี่หนุ่ยนี่นะ เอามาใส่ต้นไม้เอามาใส่ที่นี่เอง เราไม่ได้รดราดด้วยนะเราเอามาใส่แบบนี้ร้อยเขาย่อยสลายนะจ๊ะแล้วทีนี้สารขมๆเนี่ยมันจะช่วยไล่แมลงได้เป็นอย่างดี คือคือรากเขาดูดดูดไปด้วยไง พอเป็นพอเขาย่อยสลายแล้วใช่ป่ะ สารขมๆเนี่ยรากต้นไม้มันก็จะแบบ เราก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมถึงมันก็มีงานวิจัยอยู่แหละพืชผักขมๆสามารถไล่แมลงได้ของกรมวิชาการเกษตรนะตอนแรกเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเอ๊ะ ตั้งแต่เอาใบนานเฉวยเนี่ยมาใส่ในต้นตะลิงปิงเนี่ยทำไมแมลงหวี่ขาวมันหายไปไหนหมดหายไปจนถึงทุกวันนี้แหละ ต้นพริกก็เหมือนกันต้นไม้ทุกต้นนะถ้ามีแมลงหวี่ขาวอ่ะลองเด็ดเอาพืชผักขมๆเอาไปใส่ในกระถางดูนะ แต่ต้องรอให้เขาย่อยสลายนะจ๊ะไม่ใช่แบบเอาปลูกปลูกใกล้ๆกันแล้วแมลงหวี่ขาวจะหายไม่ใช่เข้าใจผิด หลายคนอาจจะเข้าใจผิดนะจ๊ะมันไม่ใช่มันต้อง จะเอาไปหมักก็ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยต้องรอให้เขาย่อยสลาย ให้เขาย่อยสลายก่อน เข้าใจใช่ไหมหลายคนก็ไม่เข้าใจ <laughs> หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้ โอ้โหใบยอใบยอก็เอาไปทำน้ำหมักได้เหมือนกัน อืม ได้แมลง อันนี้ตัดไปหลายรอบแล้ว ชะอมชะอมตัดกิ่งปักชำได้นะขาวๆเนี่ยเอาไปทิ่มเลยเนี่ย ขาวๆเนี่ยเอาไปทิ่มไหม ทิ่มลงดินนะ ดินไม่เป็นกรดเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไปเขาก็จะติด นี่แมงลักต้นนี้เราจะปล่อยให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ ให้เขาร่วง หล่นลงไปจะได้ขยายพันธุ์จากคือพืชที่เพาะจากเมล็ดมันจะมีรากแก้วอ่ะ มันจะทำให้เขาแข็งแรง อันนี้เอามะเขือมาปักไว้ อันนี้มะเขือพวงเอามาปักไว้มะเขือพวงอะไรตัดกิ่งปักชำติดง่ายกว่า มะเขือชนิดอื่นอีก ไหนดูซิมีอะไรมั่งโอ้โหนี่ยังไม่ได้ รื้อเลยบังหมดแล้วเนี่ย นี่อ่อมแซบของพี่พี่ยุ้ย พี่ยุ้ยพี่ที่บริษัทของเราน่ารักมาก ถ้าพี่ยุ้ยไม่บอกนะว่าเออมันกินได้นะเราก็นึกว่าเป็นวัชพืช เนี่ย เนี่ย บำรุงสายตาได้ดีด้วยนะ บำรุงบำรุงเลือดได้ด้วยตัดกิ่งปักชำก็ติดง่ายดอกเขาสวยมาก อ่อมแซบตำลึงหวานเบญจรงค์ห้าสีหรือบุษบาริมทางไปหาข้อมูลกันนะจ๊ะดอกเขาสวยมากดอกเขาก็กินได้ด้วย เนี่ย อึบ อันเนี้ย มันบังหมดแล้วตายแล้วเดี๋ยวกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกมาก่อน เนี่ยเอาไปต้มจืดให้แม่ ผสมกับอะไรเปล่าผสมกับตำลึงเถาอ่ะ อุ้ยยี่รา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 นี่ก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายนะเนี่ยตัด ตัดตัดกิ่งเนี่ยเอาไปทิ่มทิ่มเนี่ย กิ่งพวกเนี้ยได้ตั้งหลายท่อนเนี่ย ตัดแล้วจิ้มลงดิน โตดีเนี่ยยี่หร่าต้นนี้เดี๋ยวก่อนดูซิ อันไหนไม่ใช่เอาออกมาก่อน เอาเอามาก่อน อึ๊บ พวกเราต้อง เวลาจะปลูกพืชผักก็ต้องดูแลให้ดีๆมันจะได้ เราจะได้มีกินตลอดเข้าใจไหม เนี่ยเดี๋ยวเราต้องดึงเดี๋ยวจะต้อง ห้ามลืมเด็ดขาดต้องไปเอาดินมากลบ เอาดินมากลบ มะนาวแป้นดอกพิเศษเอ้ยไม่ใช่มะนาวมะนาวแป้นชฎาพร อันนี้ก็ บาง บางส้มจี๊ดไงบางส้มจี๊ด มองไม่เห็นส้มจี๊ด เนี่ยคะน้าเม็กซิโกเนี่ยเอาไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ เดี๋ยวเราหมกก่อนเพราะเรามีเยอะแล้ว ตรงเนี้ยหอยทากไม่มี หม่องเนี้ย พี่ท่อมพี่ท่อมพี่ท่อมตัดกิ่งปักชำไหมเนี่ย กิ่งนี้ที่ตัดกิ่งปักชำ เดี๋ยวก่อนอันนี้ก่อน อึ๊บ นี่ เราจะมีกินตลอดเลยนะเนี่ย ถ้าเราปลูก ปลูกอ่อมแซบเนี่ยเราจะมีใส่ มามงมาม่าต้มจืด แล้วถ้าเรามีมากเกินไปเราก็เอามาทำอะไร ทำปุ๋ยหมัก อึ๊บ นี่ เนี่ยมันปูอยากให้ทุกคนปลูก มันปูก็ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยนะเขามีสารต้านมะเร็งค่อนข้างสูงทีเดียวเนี่ยตัดเอาไปจิ้ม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 ตัดจิ้มลงดินก็ได้เนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มไว้แถวแถวหมองไหนก็ได้แล้วแต่ เนี่ยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะเวลากินแล้วมันก็ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายได้เป็นอย่างดี ชะลอความแก่ไง เนี่ยได้ตั้งหลายกิ่งนะไปตัดทิ่มทิ่มก็ขยายได้หลายกิ่ง มันปูนี่เขาตัดกิ่งตัดตัด ขยาย ง่ายดี อันนี้ก็ของน้องหนวด ไหน อึ๊บ อุ้ย <laughs> หลายกิ่งแล้วน่าจะตัดเอาไปทิ่ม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 นั่นน่ะไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดเนี่ยหลุดแล้ว ที่เราที่เราโน้มกิ่งใช่ไหมโน้มกิ่งอ่าโน้มกิ่งแบบเนี้ย เออแล้วเขาก็จะแตกออกมาหลายกิ่งแบบนี้แหละ จริงๆเขาก็แตกของเขาปกติอะ เพียงแต่ถ้าเราโน้มขึ้นมาเนี่ยเอ้ย <laughs> เออ อุ้ยเนี่ยตัดแล้วเอาไปทิ่มๆหรือจะตอนก็ได้นะเนี่ยแล้วแต่ ความสะดวกของแต่ละคน น้ำออสตุรกีไม่ใช่ไต้หวันสตรอเบอรี่ นี่ เอ่อ อะไรนะ โชน โทน ตูน แล้วแต่ใครจะเรียกนะจ๊ะ เออ บอลหวาน ออดิบ อันนี้ของพี่หนุ่ยถ้าจำไม่ผิด หรือของซีดีรัตออร์แกนิกการ์เด้น <laughs> หลงหลงลืมลืมแล้วชฎาพร เตยเตยไอ้นี่เตยของพี่หนุ่ยให้มาเนี่ยรอดมาต้นหนึ่ง <laughs> คือพี่หนุ่ยให้มาเยอะมากเลยนะรอดมาต้นเดียวเดี๋ยวดิ อืม นี่กระเจี๊ยบขาวของสาวน้อยทำสวนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กระเจี๊ยบขาว กินแล้ว นี่สาวน้อยทำสวนปลูกเก่ง ปลูกต้นไม้อะเก่ง เสียบยอดติดตาพวกหม่อน หม่อน อะไรนะ พวกหม่อนพวกมะเดื่อฝรั่งอะเก่งมาก ส่วนเรานี่ไม่ได้เรื่องตัดกิ่งปักชำอันนี้สามารถตัดกิ่งปักชำได้นะกระเจี๊ยบขาวสาวน้อยเนี่ย เนี่ย กิ่งนี้คือที่ตัดกิ่งปักชำแต่บอกตรงว่า ปลูกเพาะจากเมล็ดดีสุดเพราะ เขาแข็งแรง ติดดอกออกผลเยอะกว่าอันนี้สามารถตัดกิ่งมาปักชำอีกได้นะถ้าเราไม่รีบนะ คือถ้าไม่รีบที่จะกินน่ะก็ตัดแล้วก็ทิ่มลงดินต่อเลย เนี่ยตัดแล้วก็ทิ่มทิ่มลงดินเห็นที่เราตัดไว้ไหมเนี่ยเขาก็แตกออกมา ต้นนู้นเป็นต้น เอ่อส้มจี๊ดนั่นน่ะเม็ดเม็ดหล่นลงไป นี่โหระพา เด็ดยอดแล้วปักชำได้ต่อนะเนี่ย อ่ะจิ้มเข้าไป ขยายได้อีก เอ้า ขยายด้วยยอดเนี่ยตัดแล้วทิ่มลงดินเนี่ยติดง่ายง่ายนี่ หลายคนรู้แล้วหลายคนยังไม่รู้อ่ะมือใหม่หัดปลูก จิ้มเข้าไป นี่นะ กดลงดินเข้าไป กดให้แน่นๆนี่เดี๋ยวเราก็ได้อีกต้นหนึ่งสองต้น ขยายพันธุ์ง่าย เอาแค่นี้พอก่อนนะ นะ กักไปก่อน เหนื่อยละ <laughs> หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ นะจ๊ะทุกคน ไปละ แค่นี้นะ